ข้างนอกอ่ะสองขีดหมดละนะข้างนอกอ่ะสองขีดหมดละคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยขีดเดียวเท่านั้นใครที่ที่เป็นโควิดแล้วเปิดแอร์นอนนะผมว่าแนะนำให้ปิดนะฮะแล้วก็เปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างดีกว่าสู้ๆครับสู้ๆครับมันเดี๋ยวมันก็หายไป
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารทีเคอร์มินตรามีบุญ มีส่วนผสมของสารสกัดจากขมิ้นชัน พริกไทยดำ มะขามป้อม สมอไทย สมอพิเภก ช่วยลดภาวะการอักเสบต่างๆ ภายในร่างกาย จะอักเสบภายในตับไขมันพอกตับภาวะการอักเสบตามส่วนต่างๆของร่างกาย แก้ไขได้ด้วยทีเคอร์มิน
สรุปที่ดีใจไปเมื่อวานนะฮะก็ วันนี้ก็ไม่รอดนะ <laughs> ก็ไม่รอดก็ เป็นโควิดไปเรียบร้อย นะฮะทั้งทั้งทั้งที่เมื่อเช้านี่ผมก็เออเมื่อวานเทปเมื่อวานผมก็เปิดให้ดูใช่ไหมว่าเออผมก็แยงแยงผมแยงลึกไหมยึกลึกนะ ลึกนะฮะแล้วก็ ไม่ขึ้นใช่ไหมไม่ขึ้น พอกลางวันก็เริ่ม เริ่มแบบ เออเริ่มหนาวหนาวเริ่มหนาวหนาวเริ่มมีไข้เริ่มมีไข้ แต่ว่าเราก็แบบเออคงไม่เป็นไรมั้งไข้หวัดใหญ่อะไรเงี้ยพอกลับมาบ้าน ก็แยงอีกแยงอีกนะฮะ แยงอีกทีนี้แยงสองสองรูเลยนะฮะแยงสองรูเลยสองด้านเลยว่าเออมันแบบ มันจะมันจะติดไหมอะไรเงี้ยมันจะติดไหมนะ ก็ไม่ขึ้นเว้ยเฮ้ยก็ไม่ขึ้นมันขึ้นแค่ขีดเดียว ขึ้นแค่ขีดเดียวทีนี้ แฟนผมก็เลยบอกว่าเฮ้ยเชื้ออันใหม่เนี่ยมันอยู่ในน้ำลาย ก็เลยไปซื้อแบบตรวจ เอ ที เค แบบน้ำลายมานะฮะก็เลยไปซื้อแบบแบบตรวจน้ำลายมา ก็ ก็ไม่ขึ้นอีก จนแบบเฮ้ย พอมาวัดไข้ถามว่าอาการมันปกติไหมมันปกตินะแต่ว่าไข้มันสูงไข้มันสูงมากนะคุณ คือไข้มันประมาณสามสิบแปด สามสิบเก้ายิ่งเป็นเนี่ยใหม่นะ ประมาณสามสิบเก้า สามสิบเก้ากว่าอะไรเงี้ยนะฮะก็นี่เดี๋ยวผมตรวจให้ดูนะตอนนี้ประมาณ เที่ยงคืนครึ่งนะ อันเนี้ย แปดสิบสี่จุดสี่ นะฮะเนี่ยเนี่ย แปดสิบสี่จุดสี่ถามว่าสูงไหมสูง สูงกว่าปกตินะฮะซึ่งมันไม่ควรจะสูงขนาดนี้ถามว่าตอนนี้ตอนนี้กินยาอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็ พอไปถึงโรงพยาบาล เราก็เริ่มไข้ไข้สูงก็เริ่มแบบเริ่มแบบไม่ไม่ไม่ค่อยสบายใจอะกลัวจะกลัวจะช็อกกลัวจะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ เราก็เลยไปที่โรงพยาบาลนะ เราก็เลยไปที่โรงพยาบาล ทีนี้เราก็เลยเออเอ๊ะไปแบบเออพอดีผมมีไข้แต่ว่า แต่ว่าผมตรวจ เอ ที เค มาสามครั้งเนี่ยมันไม่มันไม่ขึ้นเลยเนี่ยมันไม่ขึ้นเลยก็เลยแบบเออลองมาดูว่าเออผมผมเป็นไข้อย่างอื่นหรือเปล่านะฮะทีนี้เขาทางโรงพยาบาลเขาก็เลยให้ไปตรวจอีกรอบหนึ่งนะฮะไปตรวจอีกรอบหนึ่ง สรุปเจอจ้าสองขีดเต็มๆนะฮะคือสรุปเราเราแยงไม่ลึกพอนะฮะเราหนึ่งหนึ่งคือเราแยงเราแยงไม่ลึกพอสองการตรวจเชื้อทางทางน้ำลายเนี่ย อาจจะไม่เห็น นะฮะถามอาจจะไม่เห็นนะฮะแล้วทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบเอ๊ะจะนอนโรงพยาบาลดีหรือจะนอนที่บ้านดีตอนแรกก็แบบ เราก็โชว์ป๋าเลยเออผมนอนโรงพยาบาลนะเดี๋ยวผมนอนโรงพยาบาล ประกันมีไหมประกันดันหมดช่วงนี้พอดีนะคือ หมดตอนไหนไม่หมดนะฮะคือมันขาดต่อมาเดือนนึง ก็เลยไม่ได้นะฮะไม่ได้เสร็จ แล้วเขาก็เลยให้ไปอีกที่หนึ่งให้ไปรับยานะฮะให้ไปรับยา เขาก็ถามว่าเออแล้วคุณมีประกันสังคมไหมแบบเผื่อแบบประกันสังคมคือคุณจะได้ลดค่ายาลดค่ายาหรือได้รับยาฟรี สรุปผมเจ้าของบริษัทสามบริษัทผมไม่มีประกันสังคม <laughs> เอ้ยนะฮะเออผมมีสิทธิ์แค่บัตรทองนะฮะมีสิทธิ์แค่บัตรทองซึ่งบัตรทองเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ได้รับแค่ฟ้าทลายโจรนะผมก็เลยว่าไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมซื้อแพ็กเกจเอาก็ได้เพราะว่า มันจะมีในเรื่องของการตรวจเอ็กซเรย์ปอดด้วยนะฮะก็สรุปแล้วก็ลองลองถามเขาดูว่าเออแล้วถ้าผมจะนอนล่ะเราก็โชว์ป๋าเดี๋ยวผมจ่ายเองก็ได้เนี่ยเพราะว่าเออประกันไม่มีใช่ไหม เขาบอกว่า เออถ้าจะนอนก็ได้ค่ะแต่ว่าต้องวางมัดจำหนึ่งแสน แล้วแล้วหนึ่งหนึ่งแสนเหรอ อ๋อไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมกลับไป home isolation ดีกว่าผมผมคิดถึงลูกมาก <laughs> ก็เลยกลับมาอยู่บ้านแล้วพอกลับมาอยู่บ้านเออรู้สึกว่ารู้สึกว่าการ home isolation มันผมว่ามันดีกว่านะมันดีกว่ามันดีกว่าตรงที่ว่าเออเราได้อยู่กับลูกกับเมียเราได้อยู่กับเออใกล้ๆคนที่เรารักแต่ถามว่ามีโอกาสแพร่เชื้อในบ้านสูงไหมก็ก็ จริงๆแล้วก็ไม่น่าจะรอดนะผมกับลูกกับเมียนอนด้วยกันทุกวันเลยถามว่าจะรอดไหมไม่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 น่ารอดนะก็ ก็เลยว่าเออ ก็เลยกลับมาบ้านแต่ทีนี้ก็ต้องรอดูอาการรอรอดูอาการลูกลูกกับเมียว่าเออจะเป็นยังไงว่าเออจะเป็นเป็นพร้อมกันทั้งบ้านไหมอะไรเงี้ยเราจะได้หาวิธีถูกนะฮะเราจะได้หาวิธีถูกว่าเออมันจะต้องกักตัวยังไงหรืออะไรยังไงนะฮะเพราะว่ามันก็จะเดี๋ยวมันจะไปกระทบคนอื่นมันจะไปกระทบคนอื่นไม่ใช่หรอกเนาะนะฮะก็ใครที่เป็นโควิดอยู่เหมือนผมก็เป็นกำลังใจให้นะฮะนะก็ ถ้าได้ยาฟาวิก็โชคดีไปถ้าไม่ได้ยาฟาวิก็ อ่า ฟ้าทะลายโจรของเราเลยแหละนะฮะสมุนไพรไทยนะครับอ่าพวกมะขามป้งมะขามป้อมนะฮะพวกอ่าชาขวดของชาชายขาวอย่างเงี้ยกินเข้าไปนะฮะสมุนไพรไทยเนี่ยกินเข้าไปนะฮะแต่อย่ากินเยอะนั่นเองอย่ากินเยอะเดี๋ยวมันจะจะกินเป็นเวลากินเป็นเวลากินเป็นเวลานะครับมันจะมีวิธีกินอยู่นะลองลองหาในอินเทอร์เน็ตดูนะฮะวันนี้จะมาบอกแค่นี้แหละแต่ว่าคือจะมาบอกว่าคือบางทีเป็นโควิดอ่ะถามว่า เออ เจ็บตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างรู้สึกแบบรู้สึกแสบคอแสบคอไอไหม ถ้าไออ่ะคอสนั่นเลย คอสนั่นแบบปวดร้าวมากนะฮะ คอสนั่นแต่ว่าโชคดีที่ที่ไม่ค่อยไอ โชคดีที่ไม่ค่อยไอแล้วก็มีไข้สูงมีไข้สูงแต่ว่านอนพักไหมก็กินยายาพาราแก้ไข้ลดไข้แล้วก็นอนพักไปนะฮะแล้วก็เพิ่งตื่นมาตอนนี้ก็เที่ยงคืนครึ่งนะฮะก็เลยมานั่งนั่งเล่าสู่กันฟังว่าเออประสบการณ์การติดโควิดครั้งแรกผมผ่านมาห้าซีซั่นแล้วนะฮะซีซั่นสุดท้ายนี้ซีซั่นนี้ไม่รอดนะฮะไม่รอดนะฮะอุตส่าห์แบบ นึกว่าเออนึกว่าตัวเองเจ๋งเนี่ย <laughs> ถามว่ามาติดที่ไหนเราไม่รู้หรอกนะฮะเราไม่รู้หรอกนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปไม่ต้องไปค้นหามันให้เสียเวลาเพราะว่า คือข้างนอกอ่ะสองขีดหมดละนะข้างนอกอ่ะสองขีดหมดละบางคนที่อยู่ในบ้านเนี่ยขีดเดียวเท่านั้นนะออกไปเมื่อไหร่ก็มีโอกาสติดเมื่อนั้นนะเพราะฉะนั้นถ้าติดแล้วก็ก็กักตัวดูดูตัวเองดีๆนะฮะดูแลตัวเองดีๆแล้วก็ถ้าออกกำลังกายอ่อนๆได้ก็ดีอ่อนๆนี่หมายถึงค่อยๆเดินอะไรอย่างเงี้ยนะนะฮะแต่ว่าช่วงแรกที่เป็นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ควรจะมานั่งพูดอย่างเงี้ยนะแต่จริงๆมันควรจะนอนเออมีมีคลิกอย่างนึง ผมนอนเปิดแอร์ใช่ไหม แต่ผมรู้สึกว่าร่างกายผมกลับแย่ลงนะฮะคือมันแสบจมูกมันแสบคอนอนเปิดแอร์ใช่ไหมมันก็ไม่ไหวเว้ยไม่ไหวก็เลยเลยปิดแอร์ ผมปิดแอร์นอนมาตั้งแต่ตั้งแต่หกโมงเย็นนะฮะ แล้วก็นอนปล่อยให้เหงื่อมันออกมาอย่างเงี้ยก็เออก็เริ่มเริ่มดีขึ้นนะฮะเริ่มไม่แสบคอเริ่มเริ่มไม่แสบจมูกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมว่า ใครที่ที่เป็นโควิดแล้วเปิดแอร์นอนนะผมว่าแนะนำให้ปิดนะฮะแล้วก็เปิดหน้าต่างเปิดหน้าต่างดีกว่านะเปิดหน้าต่างดีกว่าแล้วก็เปิดอ่าเปิดพัดลมเอาอะไรเงี้ยอย่าอย่าให้มันสายอย่าให้มันแบบพุ่งตรงตัวเองมากนะให้เปิดให้ส่ายเอานะเปิดให้มันส่ายเอานะฮะแล้วก็อย่างนั้นดีกว่านะผมว่ารู้สึกว่าอาการดีขึ้นอาการดีขึ้นกว่ากว่าที่เปิดแอร์นะฮะอาการดีขึ้นกว่าที่เปิดแอร์นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันต่อว่า อาการเป็นไงบ้างนะฮะอาการเป็นไงบ้าง <coughs> มาแล้วนะครับ ก็ไอขึ้นมาทันทีก็อาการไอก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับโควิดเป็นอะไรบ้างไออ่อนเพลียไข้ นะฮะแล้วก็พยายาม อยู่ห่างผู้คนนะครับผมก็พยายามอยู่ห่างลูกพยายามแบบ พยายามผมอยู่ในโซนของผมเพราะดีบ้านบ้านผมค่อนค่อนค่อนข้างกว้างหน่อยก็เออมันจะมีโซนที่ผมโซนทำงานแล้วก็มันจะมีห้องห้องพักอีกห้องหนึ่งเนี่ยเราก็เลยอยู่ในโซนโซนนี้นะฮะถ้าถามว่าอ่าตอนนี้ลูกหลับแล้วเราก็เลยออกมาแต่ถามว่าผมพกนี่ตลอด ผมพกนี่ตลอดนะฮะเวลาผมเดินไปไหนเนี่ย ผมเดินไปไหนผมก็จะพ่นนะฮะผมก็จะพ่นไปเนี่ยเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้ตัวเองมาเป็นภาระกับคนในบ้านอะไรเงี้ยนะฮะอ่ะวันนี้ไปก่อนนะครับนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดต กันใหม่ว่า ดีขึ้นไหม <laughs> นะฮะเป็นกำลังใจให้กับคนที่เป็นโควิดเหมือนผมนะครับนะฮะก็สู้ๆครับสู้ๆครับมันเดี๋ยวมันก็หายไปนะฮะเดี๋ยวมันก็หายไปตอนนี้ภูมิเราคงเยอะขึ้นนะตอนนี้ภูมิเราคงเยอะขึ้นละนะฮะก็ไม่ต้องกลัวมันนะฮะพอสู้แล้วก็ทำงานต่อนะฮะทำงานต่อสู้ชีวิตนะฮะตอนนี้เศรษฐกิจอะไรมันก็ไม่ค่อยดีนะฮะมันก็ตอนนี้ผมก็ต้อง cancel งานนะ cancel งานที่ผมบอกไว้เมื่อวานว่าเออมันมันมีงานที่ต้องทำนะก็ก็ต้องก็ต้องหยุด ทำไงได้ไม่งั้นไปติดกองติดกองถ่ายเขาติดอะไรโอ้โห งานใหญ่เข้าไปอีกนะคนอื่นก็ติดพาไปติดลูกติดเมียหยุดงานเขายิ่งเขางานฟรีแลนซ์กันอยู่เนี่ยโอ้ตายตายนะครับนะไปแล้วครับนะฮะแล้วเดี๋ยวคุยกันใหม่นะครับบ๊ายบาย